แล้วของประเทศไทยเราเป็นแบบไหนคะเป็นแบบ innocence หรือว่า guilt
ผมเรียนว่าทั้งโลกเนี่ยนะ ทั้งโลกเลยแต่เดิมเนี่ยเป็น presumption of guilt สันนิษฐานไว้ก่อนว่าผิด
อ๋อ
แต่เดิมเป็นแบบนั้น
ค่ะ
อืม
ในยุโรปไง ในสมัยยุคมืดอะ Dark Age ของยุโรปเนี่ย
ยุคมืด
ที่เอาแม่มดไปเผาอะ
ค่ะ
นะครับถูกกล่าวหาว่าสมัยนั้นศาลศาสนาอำนาจมาก
อืม
กล่าวหาว่าเช่นเอ๋คุณเป็นแม่มด
ค่ะ ค่ะ
อืม
เขาก็จะเอาเอาไปทรมาน
อืม
จนยอมสารภาพ
อืม
ทั้งทั้งที่เราอาจจะไม่ได้เป็นก็ได้
แม่มดมันมีที่ไหนเล่ามันก็กล่าวหากันทั้งนั้นแหละ
ค่ะ
ค่ะ
สันนิษฐานว่าเป็นแม่มดใช่ไหมครับแล้ว ถ้าคุณพิสูจน์ไม่ได้ว่าคุณไม่ใช่แม่มด ไม่ใช่หน้าที่ผมนะครับที่ผมจะพิสูจน์ว่าคุณเป็นแม่มดนะ หน้าที่คุณคือพิสูจน์ว่าคุณไม่ใช่แม่มดคุณพิสูจน์ไงครับคุณไม่ใช่แม่มด
อืม
ผมผมเอาผมก็ผมไม่ใช่อ่ะผมจะมาพิสูจน์อ่ะ <laughs> ผมไม่ใช่แม่มดพิสูจน์ยังไงผมไม่ใช่แม่มด ใช่ไหมเข้าใจไหมว่าไอ้การที่ผมมีหน้าที่พิสูจน์ว่าคุณเป็นแม่มดเนี่ยมันยากนะ
อืม อืม
ค่ะ
แต่ผมก็ผลักภาระไปให้ผู้ที่ผมฟ้องร้องไง
ค่ะ
คุณแหละครับต้องพิสูจน์ว่าคุณไม่ใช่ผิดตามที่ผมกล่าวหา
อืม อืม
อืม
พิสูจน์ไม่ได้ใช่ไหม ก็เป็นแม่มด
พิสูจน์ไม่ได้
พิสูจน์ไม่ได้
ก็เป็นแม่มด
ก็ต้องตายไป
ก็ตายไป
ก็ต้องเป็นแม่มดอะ
มีคนถูกเผาไปประมาณน่าจะเป็นล้านคนนะครับ
อืม
อืม
ค่ะ
ในประเทศ
ค่ะ
สเปน อังกฤษ
ค่ะ
นะครับแม้กระทั่งเยอรมัน อเมริกายุคตั้งอาณานิคมใหม่ๆนะเมื่อสี่ร้อยปีที่แล้วเนี่ยประเทศพวกนี้ก็เผาคน เป็นว่าเล่นเพราะหลักมันคืออะไรครับสันนิษฐานไว้ก่อนว่าผิด
ค่ะ อืม
ค่ะ
ก็กล่าวหาก็แปลว่ามันกล่าวหาก็ผิดเลยไง
อืม
อืม
นะครับอันเนี้ย ภาษาวิชาการเขาเรียก police state รัฐตำรวจ
ค่ะ
อืม
รัฐตำรวจคือหมายว่าไปจับมาคือผิด
อืม
โยนเข้าคุกไป
อืม
นะครับแล้ว เบิกตัวมาขึ้นศาลไปใส่ตวนใส่กุญแจเท้ามา
อืม อืม อืม
นะครับถ้าศาลจะกรุณาก็จะให้ประกันตัวไปถ้าไม่กรุณาก็ ติดคุกไปจนกว่าจะพิสูจน์ได้ว่าตัวเองบริสุทธิ์
ค่ะ
ศาลก็จะปล่อยตัว
อืม ค่ะนี่คือยุคมืดนะ
นั่นคือทีนี้ในสมัย
ใช่ไหมคะสมัยยุคมืด
สมัยยุคหนึ่ง
ค่ะ
อันนั้นคือ presumption of guilt สันนิษฐานว่าเขาผิด
อืม
แล้วมันก็มี ชัดๆเลยคือตอนยุคล่าแม่มด
ค่ะ
ค่ะ
นะครับจับมาแล้วก็เชื่อไหมครับ ทุกคนที่ถูกเผาทั้งเป็นเนี่ย สารภาพหมดครับ
ค่ะ
ว่าเป็นแม่มดเอ้ยแสดงแม่มดมีจริงเหรอทำไมยอมสารภาพเหรอ
เพราะโดนทารุณอย่างเงี้ยป่ะ
ถูกต้อง
ทรมาน
พอทรมานมากๆเข้าเนี่ยก็คิดว่าโดนเผาตายคงสบายกว่าแล้วเนี่ย
อืม
เขาจะสารภาพเพื่อตายให้พ้นๆไปซะ
ค่ะ อืม
นึกดูสิครับว่าทรมานขนาดไหนจนคิดว่าการเผาโดนเผาตายสบายกว่านั่นทรมาน
อืม
อืม
ขนาดนั้นนะ
อืม
อืม
ไปดูสิครับเครื่องมือลงโทษลงทัณฑ์สมัยก่อน
ค่ะ
ยังไม่ผิดนะครับ
ค่ะ
แต่คุณถูกลงโทษแล้ว
ค่ะ
ลงทัณฑ์เพื่อสารภาพไง
อืม
บีบขมับตอกเล็บ
อืม
อืม
นะครับอะไรต่างๆสารพัดเครื่องมือในการที่จะให้คนสารภาพ
ค่ะ
ทีนี้ ต่อมาเนี่ย ก็บอกให้อย่างนี้ไม่ได้ละ เราเผาคนบริสุทธิ์ทิ้งไปเท่าไหร่แล้วเนี่ยไม่ได้ละ
อืม
ฝ่ายศาลเนี่ยต้องเปลี่ยนหลักใหม่แล้วนะ ไม่ใช่สันนิษฐานไว้ก่อนว่าผิด
ค่ะ
แต่ต้องสันนิษฐานไว้ก่อนว่าบริสุทธิ์แล้วหน้าที่ในการพิสูจน์ว่าผิดเป็นหน้าที่ของฝ่ายผู้ฟ้องคือฝ่ายรัฐคืออัยการ
ค่ะ อืม
ค่ะ